เรื่องเล่าจากยอดเขาสันติ สติในฐานะผู้พิชิตอุปสรรค การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนแห่งปัญญา มีนักเดินทางผู้หนึ่งชื่อว่าอัทธิ ย่อมาจากอธิจิตตะ หรือความตั้งมั่นของจิต เขาตั้งใจที่จะปีนป่ายขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงชันที่สุดในอาณาจักร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม สันติคีรี ยอดเขาแห่งความสงบ การเดินทางของอธิไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เส้นทางสู่สันติคีรีเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ซึ่งเปรียบได้กับปัญหาและความทุกข์ที่มนุษย์ต้องเผชิญในชีวิต 1. การรู้จักแผนที่ชีวิต อริยสัจสี่ก่อนออกเดินทาง อธิได้รับมอบแผนที่ศักดิ์สิทธิ์จากอาจารย์ แผนที่นั้นไม่ได้บอกทางที่ง่าย แต่สอนให้รู้จักธรรมชาติของเส้นทาง นั่นคือหลักอริยสัจสี่อันเป็นหัวใจของการเผชิญปัญหา ก้าวที่ 1 ทุกข์ รู้ปัญหา ทันทีที่อธิเริ่มเดินปีนขึ้น เขาก็ต้องเผชิญกับก้อนหินขนาดใหญ่ขวางอยู่ นั่นคือปัญหาหรือทุกข์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก้อนหินอาจเป็นความเจ็บป่วย ความสูญเสีย หรือความล้มเหลวทางธุรกิจ อธิไม่เคยปฏิเสธว่าก้อนหินนั้นมีอยู่จริง เขาตระหนักว่า นี่คือความจริงอันประเสริฐข้อที่หนึ่ง การเดินทางย่อมมีอุปสรรคเสมอ ก้าวที่สองสมุทัย วิเคราะห์สาเหตุ แทนที่จะนั่งร้องไห้หรือทุบตีก้อนหินด้วยความโกรธ อาทิใช้เวลาวิเคราะห์ว่าก้อนหินนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมมันถึงมาขวางทาง นั่นคือการค้นหาสมุทัยหรือสาเหตุของปัญหา เขาพบว่าความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากก้อนหินเอง แต่เกิดจากตัณหาของเขาเอง เช่น ความอยากให้ทางราบเรียบ กามตัณหา ความอยากให้ก้อนหินหายไปทันที วิภวตัณหา หรือความยึดมั่นว่าเขาต้องถึงยอดเขาโดยไม่มีอุปสรรคภวตัณหา การเห็นตัณหานี้ทำให้เขารู้ว่าการเปลี่ยนใจง่ายกว่าการเปลี่ยนโลกภายนอก ก้าวที่ 3 นิโรธกำหนดเป้าหมาย เมื่อเข้าใจสาเหตุแล้ว เขาก็รู้ว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่การปีนถึงยอดเขา แต่คือการก้าวข้ามทุกข์ นั่นคือนิโรธ ความดับทุกข์ การดับทุกข์ไม่ได้หมายถึงการทำลายก้อนหิน แต่คือการละทิ้งความยึดมั่นในความปรารถนาที่ไม่สมหวัง แล้วหันมาใช้พลังงานในการหาวิธีใหม่ ก้าวที่ 4 มรรค ลงมือปฏิบัติ การตัดสินใจลงมือแก้ปัญหาอย่างมีระบบ คือการดำเนินตามมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นหนทางที่ถูกต้อง โดยมีสติเป็นแกนกลางที่เชื่อมโยงทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน อาทิจำเป็นต้องใช้ทั้งสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบในการวางแผน และสัมมาสังกัปปะ ความคิดชอบ ในการออกแบบวิธีการปีนข้าม 2. การฝึกฝนตนเองในทุกย่างก้าว สติปัฏฐาน 4 เพื่อที่จะเดินตามมรรคได้อย่างมั่นคง อาทิต้องฝึกฝนการใช้สติในทุกช่วงเวลาของการปีนป่าย นั่นคือการปฏิบัติสติปัฏฐาน 4 ในสถานการณ์จริง เผชิญหน้ากับความล้า กายานุปัสสนา เมื่อต้องปีนขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงชัน อาทิรู้สึกเหนื่อยล้าจนหมดแรง ร่างกายเริ่มสั่นเทา แทนที่จะปล่อยให้ความท้อแท้เข้าครอบงำ อาทิใช้กายานุปัสสนา เขาหยุดพักและสังเกตกายของตัวเองอย่างละเอียด เขารับรู้ลมหายใจที่หอบทีอย่างชัดเจน เขารับรู้ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อที่ขา เขารับรู้ถึงเหงื่อที่ไหลอาบใบหน้า การรับรู้ตามความเป็นจริงทำให้ความล้าไม่ได้ถูกปรุงแต่งเป็นความทุกข์ที่เกินจริง แต่เป็นเพียงสภาวะหนึ่งของร่างกาย เมื่อยอมรับ อาทิก็สามารถพักผ่อนและกลับมาปีนต่อได้ โดยไม่ปล่อยให้ร่างกายถูกกระตุ้นด้วยความเครียดทางจิตใจ การจัดการกับความท้อแท้ เวทนานุปัสสนา ในวันที่ฝนตกหนักและต้องนอนในถ้ำเปียกๆ อาทิรู้สึกถึงเวทนาที่เกิดขึ้น นั่นคือความทุกข์ทางกายและความท้อแท้ทางใจ แทนที่จะโอดครวญ อาทิใช้เวทนานุปัสสนา เขาเพ่งมองความรู้สึกนั้น ความสุข เมื่อดื่มน้ำที่เย็นชื่นใจ ความทุกข์ เมื่อต้องทนหนาวในชุดที่เปียก อุเบกขา เมื่อจิตใจเริ่มสงบและยอมรับสภาพอากาศ เขาสังเกตเห็นว่า ความสุขเกิดขึ้นและดับไป ความทุกข์ก็เช่นกัน ไม่มีอะไรคงที่ถาวร การเห็นความไม่เที่ยงแท้ของอารมณ์ทำให้ความท้อแท้ไม่ได้มีอำนาจเหนือจิตใจของเขาอีกต่อไป การควบคุมความกลัวและความกังวล จิตตานุปัสสนา เมื่อต้องเดินข้ามสะพานไม้เก่าที่น่าหวาดเสียว ความกลัว คือโทสะและโมหะ เข้ามาครอบงำจิตใจของอาทิ เขาหันกลับมาสังเกตจิตของตัวเอง อธิรับรู้ว่า ขณะนี้จิตใจกำลังมีความกลัว อธิรับรู้ว่า ขณะนี้จิตใจกำลังฟุ้งซ่านคิดถึงผลลัพธ์ที่เลวร้าย อธิรับรู้ว่า ขณะนี้จิตใจกำลังรวมตัวเป็นสมาธิในการก้าวเดิน การเฝ้าดูจิตอย่างเป็นกลางทำให้เขาสามารถแยกตนเองออกจากความกลัวได้ เขาไม่ได้เป็นความกลัว แต่เป็นผู้รู้ความกลัว เมื่อแยกได้ เขาก็สามารถดึงสติกลับมาจดจ่ออยู่กับการก้าวเดินทีละก้าวอย่างช้าๆ และอย่างที่สุด การเข้าใจสถานการณ์ ธรรมานุปัสสนา เมื่ออธิเมื่อถึงทางแยกที่สับสน เขามองไม่เห็นทางไปต่อ เขาใช้ธรรมานุปัสสนา เพื่อพิจารณาสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น เขาตระหนักว่านี่คือนิวรณ์ห้าที่กำลังทำงาน 1. ความสงสัย วิจิกิจฉา ในการตัดสินใจ 2. ความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะกุกุจจะ ในการคิดถึงทางเลือกต่างๆ เมื่อรู้ว่านี่คือกลไกของจิตที่กำลังถูกกิเลสกั้นอยู่ เขาจึงกำหนดสติกลับไปที่การหายใจทำให้จิตสงบลง เมื่อจิตสงบ สติและปัญญาก็กลับมา เขาเห็นทางแก้ที่บดบังด้วยความวุ่นวายของจิตใจ 3. ถึงยอดเขาด้วยการดำเนินชีวิตตามหลัก อัปปมาทะ คือความไม่ประมาท นั่นคือการมีสติในทุกขณะจิต ไม่ว่าจะเผชิญกับคลื่นแห่งความสุขหรือความทุกข์ เขาก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยหางเสือของตนเอง การมีสติไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปจากชีวิต แต่ทำให้ปัญหาไม่สามารถสร้างความทุกข์ให้กับจิตใจของเราได้อีกต่อไป เมื่ออาทิปีนถึงยอดสันติคีรี เขามองย้อนกลับไปเห็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ในใจเขากลับสงบเงียบ เพราะเขาไม่ได้พิชิตเพียงแค่ยอดเขาภายนอกเท่านั้น แต่เขาได้พิชิตความอ่อนแอและกิเลสภายในใจตนเองเรียบร้อยแล้วนั่นเอง บทสรุปของเรื่องนี้คือ ปัญหาและอุปสรรค หรือทุกข์ คือส่วนหนึ่งของการเดินทางชีวิต แต่การมีสติที่มั่นคงตามหลักสติปัฏฐานสี่คือเครื่องมือเพียงอย่างเดียวที่ช่วยให้นักเดินทางทุกคนสามารถนำทางเรือชีวิตของตนเอง ข้ามมหาสมุทรแห่งความทุกข์ ไปสู่ฝั่งแห่งความสงบสุขนิรันดร์ได้ด้วยตนเอง